สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมปีระชัยวงเลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาที่หมู่บ้าน ป่าชุมชนทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นชุด EP สี่ แล้วครับท่านผู้ชมเป็นชุดที่เดินป่าล้วนๆนะครับ สำหรับป่าชุมชนทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นป่าชุมชน นะครับที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ นะครับโดยสถาบันลูกโลกสีเขียวนะครับได้ร่วมกับอาช่องเก้าอสมท นะครับรายการพบค่ำของคุณคำภูและคุณรัชนีนะครับก็ได้พาแฟนคลับนะครับเรื่องพบค่ำนะครับมาทัวร์ป่าชุมชนทับทิมสยามกันนะครับก็โดยมีทีมงานสื่อ เรื่องพบค่ำนะครับแล้วก็ทีมสื่อของสถาบันลูกโลกสีเขียวนะครับนำโดยคุณกุลวดีจันทรปานนะครับผู้จัดการ นะครับ กิจกรรมครั้งนี้นะครับทาง คุณสายสมรพาบุตรนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ นำทีมนะครับชุมชนมาเป็นไกด์การเดินเที่ยวเที่ยวป่าเพราะนั้นทริปนี้จะเป็นการเดินป่าล้วนๆครับท่านผู้ชมครับ การเดินป่าเนี่ยนะครับจะเห็นว่าภายในพื้นป่าชุมชนทับทิมสยามเนี่ยเป็นป่าที่หนาแน่นนะครับ เฉพาะที่สามารถเดินได้สะดวกก็คือตรงที่เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเท่านั้นเอง นะครับ สำหรับทางเดินเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางเดินเวลาลงเนี่ยก็จะเป็นทางลาดชันนะครับมีความลาดชันแล้วก็มีรากไม้นะครับที่คอยเป็นที่กั้นเหมือนบันไดนะครับ ทำหน้าที่เก็บคือ ดักตะกอนดักเศษหินเศษดินนะครับมันก็เหมือนบันไดไปเลยนะครับเนี่ยเวลาการเดินนะครับเราก็จะพบเห็นนะครับพืชไม้ต่างๆครับที่เห็นก็คือต้นข้าวพรรษานะครับนะข้าวพรรษา นะครับทั้งคณะทีมสื่อทั้งคณะทีมงานอสมทรายการพบค่ำนะครับ นะแล้วก็ทีมสื่อสถาบันโลกสีเขียวนะครับเราก็เดินตาม นะครับการลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการพักเป็นช่วงๆนะครับโดยมีจุดเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเป็นจุดๆไม่ว่าจะเป็นจุดของตะเคียนหิน นะครับจุดของบันไดลิง นะครับจุดของตะแบกล้านต้นและไปสุดท้ายที่นะครับจุดแหล่งกำเนิดน้ำนะครับ ห้วยทานั่นนะคือแหล่ง แก่งหินนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาเดินเนี่ย <coughs> นะครับเราก็จะพบเห็นโขดหินไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับโขดหินอยู่เป็นช่วงๆนะครับเพราะนั้นการเดินป่าเนี่ยนะครับหนึ่งเราต้องเชื่อฟังมัคคุเทศก์นะครับเชื่อฟังคนพื้นที่ นะครับถ้าเราออก นอกทางไปเนี่ยอาจจะหลงพลัดหลงป่าก็ได้ นะครับเพราะนั้นการเดินป่าชุดนี้โอ้โหทรหดจริงๆครับท่านผู้ชมครับเพราะระยะทางเนี่ยนะครับตั้งแต่ปากทางเข้ามานะครับเราไปถึงที่ประมาณสัก สองกิโลนะครับไปกลับก็สี่กิโลแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทางไม่ได้ทางเรียบนะครับทางนี้ก็คือทาง ลงเนี่ยนะครับลาดชันเลยนะครับนะต้นไม้ที่ท่านเห็นนะครับก็คือมีความสูงมากนะครับเพราะว่าต่าง ต้นก็ต้องแย่งชิงแสงแดดกันนะครับเพื่อการสร้างอาหารนะครับนี่คือการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะครับถ้าต้นใดที่ ไปไม่ได้โตไม่ได้ไม่แย่งแสงก็ถือว่านะครับก็คือต้องตายนั่นเอง นะครับเรากำลังเดินทางมากันนะครับถึงจุด ตรงนี้เราเรียกว่าจุดกระไดลิงนะครับเนี่ยนะครับ ก็ที่มองเห็นแสงสว่างส่องทั่วถึงก็มีก้อนหินอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับมองเห็นอย่างชัดเจน นะครับนี่คือความสวยงามนะครับของผืนป่านะครับส่วนอากาศสดชื่นจริงครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาชมก็ลองมานะครับโดยประสานงานมาที่ท่านผู้ใหญ่บ้านสายสมรพาบุตรนะครับที่หมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดแห่งนี้นะครับการเดินขึ้นเดินลงแต่ละครั้งนะครับเราก็ต้องรอกันนะครับจะทิ้งช่วงทิ้งห่างกันไม่ได้ นะครับทีมงาน รายการพบค่ำก็ต้องคอย save นะครับ save ทั้ง แฟนคลับที่มานะครับ เพราะกลัวหลงทางนะครับเพราะว่าทีมงานเนี่ยได้มา survey กันก่อนแล้วนะครับ เดินหลายรอบแล้วนะครับก็ทุกคนก็ชอบอกชอบใจกันนะครับมาเจอแล้วครับฐานบันไดลิงนะครับต้นกันไดลิง นะครับเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะครับ จุดนี้ แต่ละที่แต่ละแห่งนะครับเดินทางไปผ่านไปผ่านมาก็เจอจุดเด่นที่ต่างกันอันนี้ก็ขอนไม้นะครับโอ้โหนี่เกิดตามธรรมชาตินะครับไม่มีใครมาขวางนะครับคุณคำภูคุณรัชนีนะครับได้มาอยู่ที่ฐานกระไดลิงนะครับหรือบันไดลิงนะครับซึ่งเป็นพืชเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนบันไดนะครับเหมือนบันไดนะครับแล้วก็มีต้นเล็กๆนะครับมีเบี้ยของต้นบันไดลิงเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับณจุดนี้นะครับนี่นะครับก็ถือโอกาสได้พักผ่อนไปด้วยนะครับคุณสายสมรพาบุตรนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ สะพายย่ามอยู่นะครับ เนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการที่จะบรรยายนะครับเป็น มัคคุเทศก์นำทางนะครับเพราะว่าสร้างเส้นทางมากับมือ นะครับก็ได้เล่าสาธยายถึงจุดนี้ว่าทำเพื่ออะไรยังไงนะครับจุดตรงนี้เรียนรู้เป็นฐานกระไดลิงซึ่งก็ได้รับความร่วมมือทางวิชาการกับ <coughs> มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับศรีสะเกษครับ ที่มาร่วมกันสร้างฐานการเรียนรู้ที่นี่นะครับ เป็นจุดที่ น่าพักผ่อนนะครับจุดที่น่าพักผ่อน นะครับจริงๆแล้วก็ไม่มีลิงอะไรมาเกี่ยวข้องมาวุ่นวายอะไรอยู่ตรงนี้หรอกครับแต่ว่าเรานำเสนอเรื่องของต้นไม้นะครับที่คุณคำภูกำลังถือนะครับตื่นเต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับ <coughs> กำลังถามทุกคนนะเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะครับเห็ดชนิดนี้นะครับคุณคำภูก็พยายามที่จะถามนะครับ หลายๆคนนะครับตลอดทั้งคุณกุลวดีจันทรปานนะครับผู้จัดการสถาบันโลกสีเขียวนะครับก็เดินด้วยครั้งนี้นะครับเดินครั้งนี้ด้วยกันนะครับพร้อมทีมงานสื่อของสถาบันโลกสีเขียวนะครับกำลังสนใจเห็ดชนิดนี้แข็งนะครับนะเห็ด ซึ่งหายากมากนะครับนะพบยากมากเลย นะครับอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ คุณสายสมรปาบุตรก็อธิบายให้ฟังว่าเห็ดชนิดนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเห็ดสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับจัดเป็นเห็ด หลินจือชนิดหนึ่งว่างั้นนะครับ ซึ่งก็พบไม่ได้บ่อยนะครับนะแต่ว่าการเกิดของเขาเนี่ยนะครับจะเกิดทุกฤดูกาลนะครับท่านผู้ชมครับเห็ดชนิดนี้มีชื่อว่าเห็ดนมเสือครับเห็ดนมเสือนะครับถ้าเราเอานิ้วไปหยิกในตรงเขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับข้างล่างนะครับตรง ไอ้ ไอ้ใต้เป็นหมวกนะครับจะออกเป็นสีแดงๆนะครับเหมือนเลือดเลย นะครับนะผมเคยนำเสนอเรื่องราวของเห็ดนะครับในป่าชุมชนภาคอีสานนะครับรู้เห็ดอีกนิดเพื่อชีวิตชีวิตปลอดภัย นะครับก็ได้พบว่าเห็ด นะครับแต่ละชนิดเนี่ยก็มีความแตกต่างมีทั้งเห็ดกินได้กินไม่ได้นะครับเมื่อกี้คุณกำภูก็ลองโยนดูนะครับตกแล้วไม่หักนะครับเพราะมันสดๆอยู่แต่ว่าถ้าตากแห้งเมื่อใดนะครับ <laughs> ตกลงไปยังไงก็แตกนะครับ ก็ผมก็ได้บรรยายถึงเรื่องของเห็ดชนิดนี้ว่าเห็ดนมเสือนะครับมีราคาแพงมากนะครับเพราะว่าเมื่อนำเสนองานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็มีผู้สนใจนำเข้ามาสอบถามแล้วก็อยากจะสั่งเห็ดชนิดนี้นะครับโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยราคากิโลกรัมละ สามร้อยบาทนะครับท่านต้องการซื้อเลยนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนที่มาดูนะครับก็จะขอที่อยู่ขออะไรต่างๆแล้วก็จะโอนเงินให้นะครับแต่ผมก็ยังไม่รับปากนะครับคือไม่รับปากเลยนะครับเพราะว่าเราจะหาส่งได้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ละพื้นที่นะครับพื้นป่าชุมชนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ราบจะพบเห็ดชนิดเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าเห็ดนมเสือนะครับส่วนรายละเอียดของเห็ดนมเสือเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับก็สามารถที่จะศึกษารายการเอกสารต่างๆได้นะครับ ท่านผู้ชมครับจุดนี้ก็ถือว่าทุกคนได้พักผ่อนไปด้วยนะครับคุณคำภูนะครับก็ได้สาธยายถึงเห็ดชนิดนี้ตื่นเต้นและดีใจมากเลยที่พบเห็ดชนิดนี้นะครับเนี่ยเห็ดนมเสือนะครับซึ่ง <coughs> มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะครับ ขอย้ำนะครับท่านผู้ชมครับ เห็ดชนิดนี้นะครับไม่พบได้ไม่บ่อยเท่าใดนักนะครับนะขึ้นอยู่กับนิเวศขึ้นกับความชื้นนะครับในการเกิดนะครับจะเกิดก็คือบริเวณที่เป็นดินโพน นะครับภาษาลาวคือว่าดินโพนนะครับคือเป็นภูนะครับแล้วก็ความ ชื้นนะครับพอเหมาะนะครับแล้วก็เกิดได้ทุก ทุกฤดูกาลนะครับเห็ดนมเสือชนิดนี้นะครับ สำหรับรายการ